พามาที่จังหวัดศรีสะเกษกันค่ะ จังหวัดศรีสะเกษส่งมอบเทคโนโลยีเตาเผาถ่านพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจด้านพลังงานที่ถูกต้อง และเป็นแกนนำสร้างความรู้ความเข้าใจด้านพลังงานชุมชนค่ะ ที่โรงแรมแกลเลอรี่ดีไซน์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายชัยยงเมธาสุรวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกิจกรรมส่งมอบและอบรมการใช้เทคโนโลยีพลังงานภายใต้โครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบลและเครือข่ายพลังงานชุมชนประจำปี 2567 โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะประกอบด้วยผู้บริหารท้องถิ่นข้าราชการพนักงานราชการและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 30 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ทางด้านของนายยงยุทธหอทองพลังงานจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็ได้กล่าวว่าทางสำนักงานพลังงานจังหวัดศรีสะเกษได้มีการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เข้าร่วมโครงการนี้จำนวน 30 หน่วยงานด้วยกัน ก็เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจด้านพลังงานที่ถูกต้อง เป็นแกนนำสร้างความรู้ความเข้าใจด้านพลังงานชุมชน ตลอดจนนำไปสู่การจัดทำแผนพลังงานชุมชน เพื่อบรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมด้านแผนพลังงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะที่บรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นกระทรวงพลังงานก็ได้มีการสนับสนุนงบเงินอุดหนุนประจำปี 2567 เพื่อให้ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเทคโนโลยีพลังงานชุมชนและส่งมอบให้ทั้ง 30 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งเป็นคุรุภัณฑ์จำนวน 30 ชุดซึ่งประกอบด้วยรถเข็นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดไม่น้อยกว่า 340 วัตต์จำนวน 29 ชุดและระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 2x2 เมตรจำนวน 1 ชุดและวัสดุจำนวน 60 ชุดซึ่งประกอบด้วยเตาเผาถ่านขนาด 200 ลิตรจำนวน 30 ชุดและเตาปิ้งย่างประสิทธิภาพสูงจำนวน 30 ชุดค่ะ